จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มีทำสิ่งที่หัวใจ ต้องการ
ครับระดับชั้นปวชนะครับ ก็จะเรียนทั้งหมดสามปี ฝึกงานหกเดือนนะครับ มีรายได้ระหว่างเรียน รายได้วันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมโอที
จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มี
ก็มาเชิญการทำงานของการเรียนภาควิชาช่างกลโรงงานได้เลยนะครับ
ที่ที่เราเลือกเองต้องไปให้ไกลให้ถึงที่เส้นชัย ด้วยกัน เราเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไร จงภูมิใจในฝีมือชนคนอาชีวะทำไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจสักวันมันต้องเป็นของเราอย่าไปกลัวปัญหา ที่เข้ามาถ้าเราเข้มแข็งพอ จงเดินต่อไปให้ถึงปลายทางที่เฝ้า จับมือ
ครับ ระดับชั้นปวสนะครับ มีระบบสองมีสองระบบนะครับ ได้แก่ระบบปกติและระบบทวิภาคีนะครับสำหรับระบบปกติ ระบบปกตินะครับ เรารับสายม หก เข้ามานะครับ เรียนสองปีฝึกงานหกเดือนนะครับผม ระดับสายทวิภาคี คือรับระดับสายปวชขึ้นนะครับ เรียนหนึ่งปีฝึกงานหนึ่งปีนะครับ มีรายได้ระหว่างเรียน มีรายได้วันละสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมโอทีนะครับผม นี่ครับคือการเรียนของระดับชั้นปวสครับผม
จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มีทำสิ่งที่หัวใจ ต้องการ สู่วันที่ดีที่เราเลือกเองต้องไปให้ไกลให้ถึงที่เส้นชัย ด้วยกัน เราเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไร จงภูมิใจใฝีมือชนคนอาชีวะทำไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจ สักวันมันต้องเป็นของเรา อย่าไปกลัวปัญหา ที่เข้ามา ถ้าเราเข้มแข็งพอ จงเดินต่อไปให้ถึงปลายทางที่เฝ้ารอ อย่างน้อยได้ทำมันสักครั้งด้วยมือของเรา อยากให้มั่นใจ
ระดับปวสระบบทวิภาคีมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ มีการฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาสามปี เงินเดือนเดือนละ สี่หมื่น บาทต่อเดือนนะครับ เรียนภาษาอังกฤษฟรี เรียนภาษาจีนฟรี เรียนภาษาญี่ปุ่นฟรี และเรียนขับรถฟรี เรียนที่นี่มีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ นี่คือบรรยากาศในห้องเรียน ระดับชั้นปริญญาตรีนะครับผม
เอาดิ
นี่นะครับ นี่ก็คือว่างานที่เราออกแบบนะครับ นี่คือส่วนประกอบเป็นแม่พิมพ์พลาสติกนะครับ
จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มีทำสิ่งที่หัวใจ ต้องการ สู่วันที่ดีที่เราเลือกเองต้องไปให้ไกลให้ถึงที่เส้นชัย ด้วยกัน เราเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไร จงภูมิใจในฝีมือชนคนอาชีวะ